สวัสดีครับ กับผมนายบุญส่งอิวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ หลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าจะมีการย่นย่อนั้นก็จะมีอยู่ นะครับนะ สามอย่างด้วยกันที่เป็นหลักสำคัญขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ สั่งสอนเอาไว้นะครับ นั่นก็คือโลภโกรธหลงนะครับนะ ในสามอย่างนี้ ถ้าใคร นะครับนะฝึกหัดดัดตน ลดในเรื่องของความโลภความโกรธความหลงลงไปได้แล้ว ท่านก็จะทำให้ ท่านนั้น อยู่เย็นเป็นสุข นะครับนะในเรื่องของ ในเรื่องของการกำจัดกิเลสนั้น ถ้าท่าน นะครับนะในเรื่องของ การ เขาเรียกว่า ฝึกหัดดัดตนเพื่อลดในเรื่องของความโลภความโกรธความหลงลงได้แล้วนั้น ท่านก็จะพบกับความสุขความเจริญนะครับนะ แล้วก็ บรรลุ ถึงในเรื่องของ พระนิพพานได้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็จะนำเสนอในเรื่องของ ในเรื่องของ ความโลภ นะครับนะ ความโลภนั้น ก็จะต้อง ในเรื่องของ การทำมาหา เลี้ยงชีพการดำเนินชีวิตนั้น ในอาชีพสุจริตนั้น ไม่ใช่เป็นความโลภครับนั่นเขาเรียกว่าเป็นการ ดำเนินชีวิตในเรื่องของ การหาเลี้ยงชีพโดยสุจริตเพื่อ อนำมา ในเรื่องของการบริโภคอุปโภคหรือในเรื่องของ ความอยู่ดีมีสุขนั้นอันนี้ไม่ใช่เป็นความโลภครับ ความโลภนั้น ก็หมายถึง นะครับนะ โลภ อยากได้ทรัพย์สินของคนอื่น โลภ นะครับนะ โดยที่ ตัวเอง อยากจะร่ำรวย โดยทางลัด นะครับนะ โลภที่จะ ลงทุนแต่น้อยแต่ได้กำไรเยอะๆนะครับนะ นี่คือความโลภครับ หรือเช่นผู้ที่อยากได้ทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นนั้นก็ทำทุกวิธีทางที่จะ ฉ้อฉลฉ้อโกง นะเพื่อที่จะเอาทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับนะก็พยายาม นะครับนะใช้ ในเรื่องของความโลภนะครับนะ นี่คือ ในเรื่องของหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ บางคนอาจจะ แยกไม่ออกนะครับระหว่างการทำงานหาเลี้ยงชีพ โดยอาชีพสุจริตนะครับด้วยความขยันหมั่นเพียร นะครับนะเพื่อที่จะสร้างหลักปักฐานอันนี้ไม่ใช่ความโลภครับ เขาเรียกว่าเป็นการหาทรัพย์สิน เพื่อนะครับนะนำมาเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกหรือเขาเรียกว่า เป็นกองทุน นะครับนะเพื่อเราจะดำเนินชีวิต นะครับนะ ให้ตัวเราเองและลูกหลานในอนาคต นะครับทำโดยอาชีพสุจริตอันนี้ไม่ใช่ความโลภครับ ดังนั้นไอ้ความโลภนี้ถ้าถูก ความโลภ ในเรื่องของ อ่า เช่น ฉ้อโกงหลอกลวง หรือในเรื่องของอ่าลงทุนแต่น้อยได้กำไรเยอะๆนะครับนะ โดยที่เอาทรัพย์สินของตัวเองนั้นเพื่อที่จะ ไปแลกเปลี่ยนเอาให้ได้กำไรเยอะๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นความโลภครับ ความโลภนี้ถ้าเข้าครอบงำผู้ใดแล้วนะครับนะผู้นั้นก็จะ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน นะครับนะ ไม่มีความ นะครับสงบสุขภายในจิตใจเลยนะครับนะใจภายในจิตใจนั้นก็จะ สับสน นะครับนะ เพราะ ความโลภนั้นเข้ามาครอบงำ อยากได้ เยอะๆโดยที่ตัวเองนั้นไม่ต้องลงทุนมาก หรือไม่ต้องลงแรงมาก นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความโลภ ความโลภนั้น ท่านพระพุทธเจ้านั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ นะครับนะในสามหลักธรรมที่ ผมได้กล่าวนำเอาไว้นะครับนะ ความโลภนี้ บางท่านบางคนอาจจะสับสนคิดว่าความโลภนั้นมันเป็นความ เขาเรียกว่า เป็นความไปบั่นทอนในเรื่องของการทำมาหากิน นะครับนะ อันนี้ เขาเรียกว่าการทำมาหากินผมก็บอกไปแล้วว่าไม่ใช่เป็นความโลภครับเป็นความการทำงาน หาเงินเพื่อ การยังชีพครับ แต่ทีนี้ถ้าความโลภนะครับนะอย่างผมยกตัวอย่างอย่างฉ้อโกงนะครับอยากได้ทรัพย์สินของคนอื่น อยากได้ ร่ำรวยไวๆ นะครับนะอยากได้เงินทอง ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ไม่ได้ อนุญาตนะครับนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโลภครับนับว่าเป็นภัยอันตรายอย่างยิ่งครับ ถ้าเมื่อท่าน นะครับนะคิดว่า ในเรื่องของ พยายามลดละในเรื่องของความโลภลงไปได้ท่านก็จะไม่ถูก เขาหลอกนะครับนะเขา ใช้เล่ห์เหลี่ยมทุกอย่างที่จะมา เขาเรียกว่า มาเอาเงินในกระเป๋าของท่านไปโดยที่ท่านไม่ได้ทันรู้ตัว เพราะเขาก็นะครับนะ ใช้ในเรื่องของ เหลี่ยมเล่เพทุบาย นะครับนะเพื่อที่จะพูดให้ท่านได้ ได้เคลิบเคลิ้มได้ ได้หลงเชื่อ นะครับผลที่สุดเขาก็ล้วงเอาเงินในกระเป๋าของท่านไปง่ายๆนะครับนะนี่ก็คือท่านปล่อยให้ความโลภนั้น มา มาครอบงำ นะครับนะ ผมจะยกตัวอย่าง นะครับนะ ในชีวิตประจำวันที่ผมประสบพบมานะครับนะ ก็มี เคส เคสหนึ่งนะครับนะที่เป็น ผู้ที่ขยันขันแข็งเก็บเงินมาได้นะครับนะ เก็บเงินมาทั้งชีวิตนะครับนะประมาณ เจ็ดแปด แสนบาท นะครับนะ ก็มีนายหน้านะครับนะ เเข้ามานะครับนะ หาซื้อที่ดิน นะครับนะก่อนที่นายหน้าจะมาหาซื้อที่ดินนะครับนะผมก็จะ เล่าว่า ที่มาที่ไปนะครับนะก็มี นะครับนะเขามีเงินฝากอยู่ สองสถาบันการเงิน นะครับนะ อีกสถาบันการเงินหนึ่ง เขาก็ เร่งนะครับนะให้ไปถอนเงินอีกสถาบันการเงินหนึ่ง มารวมไว้ นะครับนะอีกสถาบันการเงินหนึ่งเพื่อที่ใช้ดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่ล่อใจว่า ถ้านำเอาเงินมาฝากในธนาคารเขาแล้วเขาก็จะได้ดอกเบี้ยที่สูง นะครับนะ ผลที่สุด เพราะ ความโลภ และความที่ เขาเรียกว่า ไม่เฉลียวใจว่านั่นคือแผนของการ ที่จะหลอกลวงฉ้อโกงท่าน นะครับ ดังนั้นในเรื่องของ สิ่งตรงนี้นะครับนะ ในเมื่อความโลภเกิดขึ้นอยากได้ดอกเบี้ยสูงๆนะครับ ตัวผู้นั้นก็ได้ไปถอนเงินจาก จากสถาบันการเงินอีกที่หนึ่งแล้วมาฝากอีกที่หนึ่ง นะครับเพื่อหวังที่จะได้ดอกเบี้ยสูงๆพอถอนมาไม่ถึงสองอาทิตย์ครับ ก็มีนายหน้า นะครับหาซื้อที่ดิน ก็มาติดต่อเขาว่าอยากจะได้ที่ดินสักแปลงหนึ่ง นะครับนะ เเขาก็อยาก จะให้ค่านายหน้าด้วย นะครับนะ ดังนั้นในเรื่องของ ความโลภตัวนี้นะครับนะก็พอดีมีญาติพี่น้องเขาอยากจะขายที่ดินแปลงหนึ่งอยู่แล้วเขาก็นำพาเอา คนที่อยากได้ที่ดินแปลงนั้นนะครับเข้าไปหา นะครับนะ อ่าไปถามถึงเจ้าของเจ้าของก็บอกว่าเออขาย นะครับนะตกลงขาย นะครับนะตกลงซื้อกันแล้วเขาเขาจะให้ค่าในหน้า นะครับนะผลที่สุดนั้นในเรื่องของตรงนี้ นะครับนะ ก่อนที่จะ มีการนัดชำระเงินในการซื้อที่ดินนะครับนะก็มี นะครับนะมีบุคคลอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับนะ เอ่อให้ไป ชวนชวนคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นในหน้านะครับนะ ไปเล่นเขาเรียกว่ากำถั่ว นะครับนะในที่แห่งหนึ่ง เอ่อเขาก็นำเอา เอาคนคนนี้นะครับนะที่อยากจะได้ค่าในหน้านั้นไปนั่งดู นะครับนะนั่งดูคนกำถั่วกัน ผลที่สุด ไอ้คนกำถั่ว เขาก็เล่นกันแล้วก็ไอ้คนที่เป็นในหน้าซื้อที่ดิน นะครับนะ เขาก็ อ่า เขาก็เล่น นะครับนำทางให้กับผู้หญิงที่เขา อ่ามาหาว่าให้เป็นในหน้านะครับนะไปให้นั่งดู เขาก็บอกว่า อ่าเขามีในเรื่องของเงินเป็นปึกๆนะครับนะอ่ากำถั่วคนนั้นก็กำได้แทงแล้วก็ถูก นะครับนะเสียเงินหลายล้านครับนะไอ้คนที่เป็นในหน้านั้นได้ ได้หลายล้าน นะครับนะ พอพอคนที่เป็นในหน้า นะครับนะที่จะอ่าขอ อ่าที่มาขอซื้อที่ดินที่จะให้ในหน้า ผลที่สุด เขาก็ชวนนะครับนะชวน คนคนนั้น เอี่ยวด้วยนะครับนะ อ่าเขาก็มากระซิบว่าเอาซิเนี่ยผมได้เงินมาตั้งหลายล้านเนี่ย ถ้ามาเอี่ยวกับผมผมก็จะได้ นะ แบ่งปันกันเงินตรงนี้ให้ นะครับนะนี่คือวิธีการที่ เขาเรียกว่าแสดงละครให้กับคนที่มีความโลภ นะครับนะหลงว่าอยากจะได้เงิน ที่เขาเล่นกันแล้วได้ตั้งหลายล้าน ก็จะมีโอกาสได้เงินกับเขาบ้างครับ ผลที่สุด ตกลงนะครับนะที่จะถอนเงินจากธนาคารนะครับนะสถาบันการเงินหนึ่งนะครับนะ มาเอี่ยวกับ นะฮะมาเอี่ยวกับคนที่ชวนเล่น นะครับนะผลที่สุด ไปถอนเงินที่ในธนาคารนะครับนะเงินจำนวนไม่น้อยนะครับนะเจ็ดแปดแสนบาท นะครับนะไปถอนเงินออก มา แม้นสถาบันการเงินนั้นเงินเจ็ดแปดแสนนี้ถอนครั้งเดียวนั้นก็แทบจะหมดธนาคารได้เช่นเดียวกัน นะครับ นี่ก็คือในเรื่องของความโลภ นะครับผลที่สุด อ่าพอเอ่อพอ อ่าไปถอนเงินจากธนาคาร นะครับนะเจ้าของเงินเขาก็บอกว่าไม่ต้องหรอกฉันจะจับเองเงินนี่ ไอ้คนที่ เป็นคนที่ซื้อหาซื้อที่ดินก็เป็นเพศหญิงด้วยนะครับนะเขาก็พยายามรวบเงิน นะครับนะเงินที่เบิกเอาไว้บอกว่าไม่เป็นไรฉันดูแลให้ฉันจัดการให้ไอ้คนเจ้าของเงินก็ ไม่ ไม่มั่นใจก็พยายามแย่ง เขาก็บอกเออไม่เป็นไรป้าไม่เป็นไรนะฮะอันนี้ก็คือนะจะเล่าในเรื่องของ อ่า เล่ห์เหลี่ยมของผู้ที่จะโกง นะครับนะเพราะเกิดความโลภนั่นเองคืออยากได้เงินนะครับนะถ้าเราไม่ได้อยากได้เราก็ไม่ต้องไปเสียเงินตรงนั้น ผลที่สุดเขาจับเงินแล้วได้นะครับนะเขาก็ นำมาที่ ให้นั่งดูเล่นการพนันอีกสถานที่หนึ่ง นะครับนะ อพอมาถึง สถานที่ไอ้คนที่ นั่งกำถั่วเป็นเจ้ามือนั้นไม่อยู่แล้วนะครับนะไปแล้ว นะครับนะพอไอ้คนผู้หญิงที่ได้จับเงินหลายแสนแล้ว เขาก็ เททิ้งแล้วครับ อ่าเพราะเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตามผู้นี้ก่อนตามคนนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวอยู่นี่รอแป๊บหนึ่งนะนะครับนะ ผลที่สุดเขาก็ไปเททิ้งนะครับนะในที่ สถานที่แห่งหนึ่งที่เขา เล่นกำถั่วกัน นะครับนะ ผลที่สุด นะครับนะเขาก็พาเงินนั้นเชิดหนีไปไหนไม่รู้ตัวเองก็หลงคอยว่าเขาจะมาหา นะครับนะ นี่สินี่นี่คือความโลภครับ ถ้าเราไม่ไม่สนใจใยดีคุณเล่นก็เล่นไปหรือคนจะแสดงละครหรือคุณจะทำอะไร เราก็ไม่ต้องสนใจ ใช่ไหมครับ นี่คือความโลภนะครับนะเข้ามาครอบงำแล้วผู้นั้นก็จะ เสียทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับเสียทีที่เขาหลอกลวงเราไป และเสียเงินนะครับนะที่เก็บเก็บมาทั้งชีวิต นะครับนะ ผลที่สุด นะครับนะ พยายามตามหา นะครับนะเขาก็มาเล่าเรื่องสู่ผมฟังแล้วก็ให้ผมไปส่ง นะครับเขาบอกว่าจับคนนั้นที่นี้ที่นั่นก็ พาผมไป ผลสุดไปให้ดูหน้าแล้วก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แก๊งที่มาหลอกลวงเขา นี่คือเป็นบทเรียนนะครับนะในเรื่องของความโลภเห็นไหมล่ะครับ ถ้าเราไม่มีความโลภไม่อยากได้ของเขา นะเงินอยู่ในธนาคารดีอยู่แท้ๆก็ไปถอนมาให้เขา เห็นไหมล่ะครับนะถ้าเขาวางแผนที่จะหลอกลวงท่านท่านไม่มีความโลภแล้วก็ไม่มีทางเลยนะครับนะบางคนก็โทษว่า ถูกยาบ้างอะถูกอะไรสารพัดแต่เราต้องตั้งสติ นะครับนะเราต้องมีสติอย่าประมาทนะครับอย่าหลงเชื่อคนง่ายๆนะครับนะแม้แต่ตัวของเราเองนั้นก็ยังเชื่อใจตัวเราเองไม่ได้มันสามารถที่ เปลี่ยนนะครับนะใจอยู่ตลอดเขาเรียกว่า ดับเกิดดับเกิดในเรื่องของจิตใจของเรานั้นนะครับไม่นิ่ง เดี๋ยวอยากได้เดี๋ยวอยากสารพัดนะครับนะที่จิตใจของเรานั้น มันแปรผันอยู่ตลอดเราต้องบังคับจิตใจของเราให้ได้นะครับนะอย่าเอาความโลภนั้นเข้ามาครอบงำ นะครับ นี่คือเป็นเรื่องของที่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะในเรื่องของความโลภ นะครับนะ โลภนี้มันยังมีอีกหลายๆประเด็นหลายๆกรณีนะครับนะไม่ว่าจะ อ่า อ่าโลภ ในเรื่องของ อ่าอยากได้ อ่า รูปรสกลิ่นเสียง นะครับนะอยากได้ อ่าผู้หญิงมาเป็นคู่ครองหลายๆคน นะนี่ก็คือความโลภเช่นเดียวกันนะครับนะ อ่าแล้วก็มีหลายๆเรื่องนะครับนะที่พระพุทธเจ้านั้นนะครับนะที่จะกำจัดให้หายไปจากจิตใจของพระองค์ท่าน นะครับนะ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับนะถึงหกปีถึงจะบรรลุพระอรหันต์หรืออ่าถึงเขาเรียกว่าพระนิพพาน นะครับนะ นี่คือหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับนะแต่พระองค์นั้น ก็ได้ แบ่ง นะครับนะในเรื่องของ อ่าหลักธรรมให้กับ พุทธศาสนิกชนนั้นเหมาะสมกับฐานานุรูปหรือเหมาะสมกับฐานะ นะครับนะอย่างลุงบุญส่งอย่าง พี่น้องประชาชนทั่วไปที่ ยังมีโลภโกรธหลงอยู่นะครับนะท่านก็เอาศีลห้านะครับนะเข้ามาเป็นเครื่อง นะครับนะ ในเรื่องของการ บังคับจิตใจของเราอยู่ในกรอบอย่านะครับนะเขาเรียกว่าอย่าฝืนนะครับให้ละเว้นนะครับนะในเรื่องของศีลห้าแล้วเอาหลักธรรม นะครับนะที่เป็นหลักธรรมที่แน่นอนนั้นก็คืออิทธิบาททีอิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะนั่นคือความรักใคร่ในอาชีพจิตตะก็คือใจจดจ่อในอาชีพนั้นนะครับนะ วิมังสาก็คือในเรื่องของหมั่นตรึกตรอง นะครับนะ เขาเรียกว่าประเมินในเรื่องของในอาชีพนั้นๆนะครับนะ นี่คือในเรื่องของหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนนั้นหลุดพ้นในเรื่องของความลำบากยากจน นะครับนะพ้นจากในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของความโลภโกรธหลงเข้ามาครอบงำ ในเมื่อความโลภโกรธหลงเข้ามาครอบงำแล้ว ท่านก็ลองคิดนะครับนะ เราถึงหลงทางนะครับนะทำอะไรก็ คอยแต่ผัดวันประกันพรุ่งทำอะไรก็ท้อแท้ท้อถอยทำอะไรก็ ไม่มีจิตมั่นคงนะครับไม่มีความขยันหมั่นเพียร ไม่มีความมุ่งมั่นแล้วท่านจะมีฐานะนะครับนะในเรื่องของการดำเนินชีวิต นะครับนะได้อย่างไรครับ ดังนั้นในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมถึง เน้นและให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำ นะครับนะผมจึง พูดอยู่บ่อยๆเพราะอย่างน้อยนั้นก็เตือนสติผมสอนผมด้วย นะครับนะผมต้องสอนตัวผมเองอยู่ตลอด ถ้าผมพูดบ่อยๆตัวผมเองนั้นก็จะได้เตือนสติผมบ่อยๆ นะครับนี่คือแนวทางในเรื่องของการ ให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำนะครับนะผมจึงนำในเรื่องของหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อกำจัด ปัญหาในเรื่องของความโลภโกรธหลงให้ เบาบางและหมดไปในที่สุด นะครับดังนั้น ผมก็ขอฝากนะครับนะแนวคิดตรงนี้ให้ท่านลองเก็บไปคิดพิจารณาว่า หลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่มีพิธีรองอะไรมากนะครับนะขอให้ท่านตั้งใจทำความดีถ้าท่านตั้งใจที่จะ ทำความดีปฏิบัติธรรมหรือรักษาศีลท่านก็ไม่ต้องไปคอยฤกษ์งามยามดีครับ ถ้าท่านมั่นใจว่าเราจะบังคับจิตใจเราจะรักษาศีลให้ครบห้าข้อเราจะนำหลักธรรมมาปฏิบัติ ให้เคร่งครัดและอย่างจริงจัง ผมก็เชื่อแน่ว่าท่านก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับนะในเรื่องของความอยู่ดีมีสุขนะครับนะแล้วมีโอกาสร่ำรวยเงินทองทรัพย์สินในโอกาสต่อไปครับ ครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ ขอนะครับนะให้ท่านเพื่อน เอฟ ซี และ เพื่อนเพื่อน YouTube ด้วยกันหรือใครก็ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับนะที่ได้ฟัง นะครับนะ คลิปได้ดูคลิปของลุงบุญส่งแล้ว อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและ subscribe ให้ลุงบุญส่งด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะได้นำเสนอหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเพื่อที่มาให้ท่านได้เก็บไปเป็นข้อคิดข้อพิจารณาว่า หลักธรรมคำสอนที่ผมนำมาพูดนั้น มันเป็นในเรื่องของความจริงหรือไม่นะครับนะขอขอบคุณครับผมขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ